สวัสดีเจ้า อาหารเย็นนี่เสนอเมนู <laughs> ลาบอีสาน หรือคนเหนือเปิ้นฮ้องลาบอะหยัง ลาบขาวอีกอะ สมศรีก็บ่รู้ว่าคนเหนือเปิ้นฮ้องอะหยังเนาะ ก่อนอื่นก็ไปคั่วข้าวคั่วก่อนจ้ะ ข้าวคั่วก็คั่วจนเป็นสีน้ำตาลจะอี้เลยเนาะ นี่ก็ต้องปล่อยให้มันเย็นก่อนนะคะ ข้าวคั่วบ่มี ข้าวคั่วหมดบ้าน ก็เลยต้องคั่วข้าวเจ้า <laughs> ถ้าใส่ข้าวคั่วมันก็บ่ลำเนาะ ก่อนรอข้าวคั่วเย็นก็มาหั่นหอมแขก มาหั่นผักไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปมีเวลา ช่วงรอข้าวคั่วเย็น สมศรีจะใจ๊หอมแขก ถ้าเป็นบ้านเราก็จะใจ๊หอมแดงเนาะ แต่นี่มันมีหอมแดง สมศรีก็ใจ๊หอมแขกกับผัก ผักชีหรือว่าหอมป้อมเจ้า ต้นหอมหอมป้อม แต่สมศรีก็มีต้นหอมเหมือนเดิม <laughs> เตรียมของไว้ก่อน เสร็จแล้วก็มาปั่นข้าวคั่วค่ะ สมศรีใจ๊เครื่องปั่นเนาะ เครื่องจะอี้เจ้า มันง่ายดี ตำก็จะจ้าแหมเนาะ ต้องใจ๊เครื่องปั่นจ้ะ ปั่นเสร็จแล้วก็มาลวกหมู อันนี้หมูสับหรือว่าหมูบดเนาะ เราก็มาลวก เอาน้ำใส่ลงไปนิดนึง น้ำเดือดแล้วก็เอาหมูใส่เจ้า บี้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 ให้หมูมันสุก สูตรไผสูตรมันจั่งสมศรีว่าแหละเนาะ แล้วก็น้ำมันเยอะไปก็เทน้ำทิ้งนิดนึง ใส่พริกป่นลงไป ใส่ชูรสลงไป ใส่น้ำปลาลงไป ใส่มะนาวลงไป สูตรใครสูตรมันเนาะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยว ใครชอบหวานก็ใส่หวาน แต่บ้านนี้ก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ใส่รสดีด้วยค่ะ เพราะใส่รสดีแล้วมันเค็ม เสร็จแล้วก็ใส่หอมแขกกับผักชีลงไป ใส่ข้าวคั่วลงไป แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย คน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 ให้มันเข้ากัน โคเลงโคเลงอีกอะได้ยินเป็นว่าอันน่ะ <laughs> อาหารเย็นคุณสามี แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ตักราดข้าวไปเลย บ้านนี้ง่ายๆ สไตล์ของคนบ้านนี้เนาะ
หมาตัวนี้โคตรปอบมันพอหันหลัง He give you ass now. หลังหันหลังให้มันปอบมันโคตรปอบมันแค่แองลี่เหรอลูก โอ้โคตรครับ โคตรป๊าป๊าลาบอีสาน
ลาบอีสาน
เออลาบหมู
This This we eat now?
เออ ลาบหมู
ลาบ ลาบหมู ลาบ what's that?
ลาบเอ่อชอบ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 
หมู pig.
Yes.
You remember first time you make this for me?
เออ
In the old apartment.
เหรอ
The first time you make it, I said, whoa, tastes so good.
อร่อยใช่ไหม
Mm.
ไว้แอนไฟฟิฟิเด้อ <laughs> Eat your bone นะโอเคไหม You not have your food today. Can you eat that one? มาลูกค้ามามา What is it? มา up เออเช็ดหัวก่อนลาบหมูลาบหมูลาบอีสาน
ลาบหมู They come from Isan?
อย่าไปคอดอีสาน
Mm.
People say that because I put lid inside. You you smell ไหม
Mm.
ไม่กินค่ะนี่ไง
Rice?
lid I
Mm.
I make powder, lid powder. หอมป้อมอร่อยไหม
Yeah, I think that's very good. อร่อย
ลาบอีสาน
ลาบอีสาน
อืมหอมป้อม
Coriander.
หอมป้อม
หอมป้อม
อืม <laughs>
หอมป้อม
หอมป้อมหอมป้อม
หอมป้อม
อืมโอ้ยเผ็ด
เผ็ด
อืมนี่ไงลูก We eat food. Yeah. Someone cannot buy. โอ้ยเผ็ดนี่คือใส่พริกหนักลงไปโอเค อิ่มแล้วใช่ไหม
อิ่ม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กรุณากดแชร์ให้ด้วยนะ
What?
กรุณา
กรุณา
กดแชร์
กดแชร์
ด้วยนะครับ
อ่าด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ